ผมถอดใจไปแล้วนะ เริ่มกลับมามีความหวังกันตรงเห็นชื่อคุณสุทินนี่แหละเป็น รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย โดยที่คุณเอาน้องรักของเขาออกไปเนี่ยแสดงคุณกล้าที่จะหักกับเขา ถ้าคุณกล้าหักกับเขาผมก็กล้าที่จะเชียร์คุณนะแค่นั้นเอง ต้องดัน สิ่งเดียวที่จะประชาชนจะเชื่อคุณนะวันนี้นะ เพราะคุณกล้าหักกับบิ๊กตู่เพราะวันนั้นคุณเชื่องเหลือเกินวันนี้คุณไปดูรายการนกเขาคูรัก ชมนกชมไม้ที่ทำเนียบนะ ผมคิดแล้วว่าเราคงเสียคุณไปแล้วนะ แต่ผมมามีความหวังในตอนนี้มีชื่อรัฐมนตรีกลาโหมชื่อสุทินคลังแสงนี่แหละ ผมเลยคิดว่าเออหรือคุณจะกล้าหักกับคุณประยุทธ์วะ นะถ้าคุณยังดันต่อนี่ผมก็เชื่อคุณหัก นะนั่นคือเทคนิคชั้นเชิงในการเอาตัวรอดของคุณไม่มีปัญหาผมรับได้เพราะตอนผมเป็นนักบริหารบางทีทางไหนที่จะรอดก็ต้องทำนะครับถึงแม้จะโดนด่าแต่องค์กรรอดก็ต้องยอมทำใช่ไหมครับ ดังนั้นผมเชื่อก็จะดูคุณจากตรงนี้แหละ เออ ไหว้ลุงสี่รอบก่อนกลับคุณเห็นไหมว่า คุณประยุทธ์เขาแสดงพฤติกรรมอะไรครับ ก่อนที่คุณจะกลับเขาไม่ได้รับไหว้คุณนะ เขายังแสดงความอะไรครับ ความเหนือ ความกลาง ใช่ไหมฉะนั้นผมก็เชื่อว่าคุณก็รู้ ไม่ใช่ผมชาวบ้านที่ดูข่าวเขาก็เห็นเขาก็มองออกว่า คุณประยุทธ์กำลังจะครอบคุณ แล้วคุณก็เหมือนวันนั้นก็เหมือนกับคุณถูกครอบไปเรียบร้อยแล้ว นะจนผมแม่งหมดหมดแรงไปแล้วนะ ผมถอดใจไปแล้วนะ เริ่มกลับมามีความหวังกันตรงเห็นชื่อคุณสุทินนี่แหละเป็น รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย โดยที่คุณเอาน้องรักของเขาออกไปเนี่ยแสดงคุณกล้าที่จะหักกับเขา ถ้าคุณกล้าหักกับเขาผมก็กล้าที่จะเชียร์คุณนะแค่นั้นเอง เออ ต้องกล้าหักครับ ถ้าคุณไม่กล้าหักกับเขานะ ประเทศก็กลับไปสู่วังวนเดิมๆลูกไก่ในกำมือทุยไม่มีทางหรอก นะ นักธุรกิจนักบริหารทุกคนนะ ล้วนแต่ผ่านช่วงเวลาความยากลำบาก ล้วนแต่ผ่านสถานการณ์นี้มาแล้วผมเชื่อนะเพียงแค่คุณเศรษฐานะเอาสัญชาตญาณของ ซี อี โอ มาใช้นะผมว่าคุณผ่านไปได้แน่นอน แต่คุณต้องทำให้ประชาชนนะ เชื่อมั่นในตัวคุณก่อนผมเนี่ยจะเป็นกระบอกเสียงให้ไง ก็ถึงมานั่งพูดนี่ไง ว่าผมพร้อมจะด่าแล้วก็พร้อมจะเชียร์ วันนี้คุณทักษิณเป็นตัวประกันก็ประกันก็ประกันไปดิ ก็ติดคุกไปจะเห็นจะเป็นไรเลย ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนี่ว่า ทำไมจะต้องยอมมาทุกอย่างอ่ะในเมื่อคุณเป็นนายกแล้วนี่ วันนี้อำนาจอยู่ในมือคุณ ทำไมแล้วถ้าเกิดว่าไม่ยอมเขาแล้วเขาจะเอาทักษิณออกจากคุกได้เหรอ ฮะถ้ายอมเขาแล้วเขาเอาทักษิณออกจากคุกได้เหรอคุณว่าประชาชนจะยอมเหรอพวกมึงก็เพ้อเจ้อกันอีกแล้ว เออแล้วยังไงแล้วทุกอย่างนะบ้านเมืองก็ต้องเดินไปตามคันลอง นะประชาชนก็จับตามองอยู่ ไม่ใช่ว่าเออถ้าคุณยอมให้เขาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วทักษิณจะต้องไม่ต้องรับโทษ มีใครการันตีให้ได้มั้ง เออใช่ไหม นั้นไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ชัวร์แน่คือคุณเป็นนายก เอออ่ะ หลังจากนั้นนะ คุณก็ต้องรีบฟื้นฟูเศรษฐกิจ อืม แล้วแต่ว่าการจะทำงานนะ ให้นั้นคุณต้อง balance of power นะ ถ้าคุณ balance power ไม่ได้นะคุณก็จะกลายเป็นลูกไก่ในกำมือเหมือนที่คุณอภิสิทธิ์เคยเป็น เป็นรัฐบาลไข่ในหินที่มีทหารคอยอบอุ้มแต่ท้ายสุดไม่สามารถพาประเทศชาติไปรอดพอเลือกตั้งครั้งใหม่ก็เลยแพ้อย่างย่อยยับ อ่า นะไอ้สมยศพ่อมึงตายไปไอ้ส้นตีนอย่ามายุ่งกับกู กูจะไปไหนเรื่องกู นะ มึงอย่าเสลอความคิดมึงไม่ได้เสียเสี้ยวคิดตีนกูหรอกอย่าทะลึ่ง อืมนะ วันนี้นะประเทศเรานะ ผมเห็นนโยบายคุณหลายๆอย่างนะ ผมฟังแล้วผมเก็ต นะครับที่คุณจะบอกจะทำเรื่องอะไรครับ one one family one soft power ใช่ไหมผมเห็นคุณประกาศมานะ นะครับ one family one soft power O F O P ใช่ไหม เนี่ย ตัวย่อที่คุณบอกอ่ะ นั่นแหละคือการที่จะสร้างประเทศด้วยใช้ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับหลายคนยังไม่เข้าใจ ยังพูดกันผิดๆถูกๆนะครับ นะครับการต่อสู้นะครับ มันมีการต่อสู้ด้วยทั้งอาวุธ และการต่อสู้ทางการค้า การต่อสู้ทางความคิด และการต่อสู้ทางวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์คือวัฒนธรรมนะครับ เหมือนที่เรานะครับวันนี้ ถูกครอบงำโดยต่างชาตินะครับเด็กไทยหลายคนนะครับก็หลงไหลในซอฟต์พาวเวอร์โดยได้รับอิทธิพลจากศิลปินเกาหลีนะครับ เด็กไทยทั้งหมดก็เดินตามศิลปินเกาหลีเป็นแถวครับ นั่นแหละคือการลุกลานด้วยวัฒนธรรม นะครับ วันนี้เหมือนกันแม้ทั้งในสภาเรานะการใส่สูทสากลนะในที่ประชุมสภานั่นก็ถูกเราก็เดินตามเขาแล้วถูกก็ครอบครองแล้วใช่ไหม เสื้อผ้าไทยนะครับที่เป็นวัฒนธรรมไทยนะครับแทนที่จะส่งขายไปทั่วโลกใช่ไหมครับ เรากลับรับเอาเสื้อผ้าแฟชั่นจากต่างประเทศเข้ามาครับ นี่คือการลุกลานการลบด้วยวัฒนธรรมการครอบครองจิตใจ ใช่ไหมครับดังนั้นการที่วันนี้ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปีถ้าเกิดเรานำวัฒนธรรมเรามาลุกลานชาติอื่นบ้าง ให้คนฝรั่งมันบ้าใส่สบายบ้างดิ หรือมันบ้าใส่โจงกระเบนบ้างได้ไหม นะมีแต่เราเนี่ยแม่งไปรับวัฒนธรรมเข้ามาแล้วก็ส่งแบรนด์ แบรนด์เนมทั่วโลกมาตีกินทำรายได้จากประเทศเราถ้าวันหนึ่งนะเราส่งออกโจงกระเบนส่งออกสบายเฉียง ใช่ไหมเราก็สามารถสู้ก็ได้ฉะนั้นเนี่ย ด้วยความที่ประเทศเรามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน นะครับเรามีซอฟต์พาวเวอร์มากมายที่เราจะนำมาใช้เป็นสินค้าได้ และมันก็ได้ผลด้วยคุณดูเกาหลีดิครับ วันนี้ศิลปินเกาหลีแม่งไปทั่วโลก ส่งออกชุดนักเรียนไทยก็ได้ คุณเห็นไหมว่าวันนี้นักเรียนไทยหลายๆคนชอบแต่งกายคล้ายนักเรียนเกาหลีและถ้าเกิดมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดนักเรียนจีนนะแม่งแต่งนิยมแต่งชุดนักเรียนไทยอ่ะ ใช่ไหมคุณเห็นไหมว่าคนจีนมาประเทศไทยเนี่ยเขาแต่งชุดนักเรียนชุดนักเรียนไทยนี่แม่งโคตรสวยงาม แต่เราแม่งเสือกไปเห็น ชุดญี่ปุ่นแล้วรู้สึกแปลกตา ก็เลยดูเก๋ไก๋แต่เพราะว่าชุดนักเรียนไทยมันเห็นจนทั่วบ้านทั่วเมืองเราก็เลยไม่เห็นคุณค่าของมันครับ แต่มันอาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่วันหนึ่งนะ เครื่องแบบนักเรียนไทยนะแม่งมีโรงเรียน เอกชนไหนในโลกนี้นะเอาเครื่องแบบนักเรียนไทยไปใช้แล้วมึงเอ้ย เห็นไหม นี่เราต้องมองในนี้บ้างนั้นเราต้องปลุกค่านิยมของความเป็นคนไทย ผมเห็นด้วยกับนโยบายนี้ครับ One Family One Soft Power เชียร์สุดตัว นะนั้นไอ้พวกเพื่อไทยมึงอย่าด่ากูมากนะไอ้จัดเวลากูเชียร์ก็หัดชมกูมั่งด้วย ไม่ใช่ว่าจะกูจะด่าอย่างเดียวนะกูไม่ได้ด่าอย่างเดียวนะเว้ยเรื่องไหนดีกูเห็นด้วยกูเชียร์เต็มที่ เออ มีคนยิงหลุดเฉยเลยเว้ยเฮ้ยนะโอ้โหใครว่าบังอาจมากนะ แม่งยิงเฟซบุ๊กกูปิวเลยเหรอไอ้ยิงไอ้นั่นกูหลุดเลยเหรอพวกมึงนี่บังอาจนะ มาร์คพิทบูนะ บอกแล้วไงว่า ผมเป็นนักวิชาการเสื้อกล้ามเป็นจิ๊กโก๋การตลาด นะวันนี้ประเทศเรามีหลายอย่างที่มันเพี้ยน นะ นะครับ เราแม่งไม่ให้ความสำคัญกับการผูกไททั้งที่มันไม่ใช่ของเราเลยครับ เราไปยื่นโยว่าการใส่สูทผูกไทนั่นคือความสุภาพ อ่านะ วันนี้เมื่อเช้าผมเห็นนะครับ มีเรื่องหนึ่งครับเรื่องสสนะครับ ที่อะไรนะพรรคก้าวไกลใช่ไหมผมบอกคุณแล้วไง ว่าพรรคก้าวไกลมันก็ไม่ใช่พรรคเทวดาสสหลายๆคนนะครับ มันยังไม่มีอาชีพเป็นของตัวเองเลย ฉะนั้นคนเหล่านี้นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะทุจริตคอร์รัปชันได้สสพรรคก้าวไกลนะครับไม่เคยเสียภาษีสามปี นะครับ แต่ก็มาเล่นการเมือง ผมนึกบอกแล้วว่าวันนี้ ต้องเอาระบบภาษีมาใช้ ประชาชนทุกคนต้องเสียภาษี เรื่องการเสียภาษีนั่นแหละคือการแสดงถึงฐานะ ใช่ไหม มึงไม่เคยเสียภาษีมึงขับรถเก๋งได้ไง มึงเอาเงินไหนซื้อรถเก๋ง ดังนั้นคนที่จะมาเล่นการเมืองนะครับอย่าไป มีข้อจำกัดเรื่องอาชีพเขาเลยครับมันควรจะส่งเสริมให้คนที่มีอาชีพชัดเจนนะครับมาเล่นการเมืองแต่ไม่ใช่คนที่ไม่มีอาชีพมาเล่นการเมือง นะ ดังนั้นวันนี้ผมศรัทธาในแนวทางก้าวไกลนะแต่ตัวบุคคลผมเฉยๆนะ เพราะผมไม่เชื่อว่าในก้าวไกลจะเต็มไปด้วยคนดีคนเก่ง มันก็มีโง่มีเลวปนมาบ้างแหละ พรรคอื่นๆก็เหมือนกันมันไม่จะเต็มไปด้วยคนเลวคนดีๆก็มี ดังนั้นผมเอาหลักการของพรรค ผมเชียร์พรรคตามแบรนด์ของพรรคนะไม่ได้เชียร์ตัวบุคคล ถ้าก้าวไกลยังมีนโยบายแบบนี้ผมก็เชียร์ก้าวไกลแต่ตัวบุคคลมันเปลี่ยนได้ แต่แนวทางของพรรคเปลี่ยนไม่ได้ นะครับในเพื่อไทยวันนี้ผมไม่ชอบแนวทางของพรรค แต่ผมจึงหวังพึ่งความสามารถของคน ที่จะพาประเทศนี้ไปรอดผมเชื่อว่าคุณเศรษฐาเป็นคนเก่ง แต่จะใช้ความเก่งในทางไหนนั่นอีกยังไม่รู้ต้องรอเขาทำงานก่อน เออนะ เออทีนี้วันนี้นะครับ คุณเห็นไหมว่ามีสสก้าวไกลเนี่ยวันนี้ ที่มีปัญหาเยอะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะอะไรเพราะกติกาที่มันหยุมหยิม มาเราต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะ วันนี้ไม่ควรจะมีเรื่องของการยุบพรรคและไม่ควรจะมีเรื่องของการตัดสิทธิ์ แล้วก็ควรจะเปิดให้คนทุกสาขาอาชีพจะเป็นสื่อเป็นสากกระเบืออะไรก็เป็นนักการเมืองได้ แต่ไม่ใช่มาจำกัด นะครับกลายมาเอาข้อจำกัดมาในการตัดสิทธิ์ชาวบ้าน ท้ายสุดนะครับ มันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย เออดังนั้นจะไม่ต้องปล่อยฟรีคนที่จะมาเล่นการเมืองถ้าประชาชนเลือกเขาให้เขาเป็นตัวแทนก็ต้องยอมรับเขา ไม่ใช่แม่งตั้งกำแพงกั้น นะครับและเอาเรื่องไร้สาระมาถล่มโจมตีกัน เอออ่า อันนี้คือสิ่งที่ผม อยากจะนำเสนอในวันนี้ วันนี้เอาเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ